ไปตรวจเจออุลตราซาวด์ตรวจเจอว่ามีเนื้องอกที่โพรงมดลูกอะค่ะด้านหลัง ขนาดประมาณ2 เซนกว่าเกือบ3 เซน
2 เซนกว่า1เม็ด
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยค่ะ
1เม็ดนะฮะ มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยอ่าฮะ
ค่ะแล้วก็พังผืด รวมทั้งถุงน้ำด้วยค่ะคุณหมอบอกว่าต้องดูอาการสักระยะหนึ่งอะค่ะแล้วก็ทีหลังก็คงต้องผ่าออกต้อง ผ่าเนื้องอกออก
คือคุณหมอแนะนำว่ายังไงต้องผ่าออก
ค่ะค่ะยังไงก็ต้องผ่าออก
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อไหร่ครับ
เมื่อที่ตรวจเจอเนื้องอกนี่เมื่อ26 กันยาค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้ว 4 ถึง 5 เดือนที่แล้วนะฮะแต่แล้วคุณหมอบอกต้องผ่า
ใช่ค่ะ
ทำยังไงล่ะฮะ
ต้องผ่าก็กลัวเหมือนกันว่าโอ้ถ้าเปื่อผ่าตัดก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็เผอิญรู้จักกับบิมใช่ไหมคะแล้วก็
อืมอืม
ทีมงานนะคะเขาก็แนะนำบอกว่า
ครับ
ลองทานบิมดูสิจะหายนะ หายจากการพวกเนื้องอกอะไรเงี้ยโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปผ่าตัดเลย
ทีมงานบอกว่าลองทานดู
ค่ะลองทาน
สัก 2 เดือน
ค่ะสัก2 เดือนแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลใหม่ ดูซิว่าผลจะเป็นยังไงว่า เนื้องอกที่เราเป็นเนี่ยจะเล็กลงไหมก็ไม่มีหายไปหมดเลยค่ะ
ปกติหมด
ค่ะปกติหมด
ทุกวันนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรละ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วค่ะ
แข็งแรงดีแล้ว
ค่ะ
เนื้องอกก็ไม่มี
ค่ะ
ช็อกโกแลตซีสต์ก็หายไป
ค่ะค่ะ
แข็งแรงขึ้นเลย
หายหมดทุกอย่างค่ะ
คุ้มไหมฮะ
คุ้มค่ะ <laughs> ทาน
<laughs> ผมก็ว่าคุ้มนะฮะไม่ต้องผ่าตัดที่สำคัญเลยไม่ต้องคือร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะให้หมอมาผ่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีดไม่ได้เอาไว้ผ่ามนุษย์นะฮะ <laughs> ถ้าเกิดไม่เจ็บป่วยจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับคุณณัฐวราครับ